เราจะมาเริ่มจัดของเข้าตู้เย็นเลยละกันนะคะ เราก็จะโรยพวกช็อกโกแลตซองเล็กๆเอาไว้ตรงนี้ละกันนะคะเอลฟี่นะคะดูเยอะมากนะคะ ตู้เย็นอย่างนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือมันสวยสะอาดตาแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจ แต่ข้อเสียคือน้ำหนักเราจะรึบขึ้น
ตอนนี้น้องเกดตื่นแล้วเราจะให้ท่านประธานไปเปิดตู้เย็นนะฮะโอ้
แทมแทมแทมแท
โห
ม
โอ้โห
เป็นไรเนี่ย
สวัสดีค่ะแก้ค่ะ
น้องกาย
วันนี้นะคะเราจะมาจัดตู้เย็นในฝันกันนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าสภาพตู้เย็นตอนนี้มันเน่าและน่าเบื่อมากนะคะ
น่าเบื่อ
ก็มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเป็น before แล้วกันนะคะ สภาพอย่างที่เห็นนะคะ ช่องบนเน่ามากเละมากมีแต่อะไรก็ไม่รู้มีขยะเปลือกขยะยังอยู่เลยนะคะ
ขนาดที่ใช้
ส่วนข้างล่างไม่เป็นสัดเป็นส่วนเลย แบบโอโยนเลยเข้าไปก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็วาง คือมันไม่น่าดูเข้าใจปะถูกต้องก็เลยจะมาจัดตู้เย็นใหม่กัน
อันนี้คือบนใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะจัดตู้เย็นในฝันยังไงนะคะ อ่ะก่อนที่จะเป็นตู้เย็นในฝันได้นะคะ เราก็จะต้องมี
เยลลี่
น้ำอัดลม
มีน้ำอร่อยอร่อย
มีช็อกโกแลต
ผลไม้ด้วยอันนี้ต้องมีเลย
แล้วที่หนูฝากไว้อยู่ไหนล่ะคะหม่าม้า
อ๋อได้สิเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะมา
โอ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรกัน ของอะไรมันจะเยอะขนาดนี้โอ้โห
แม่ก็ต้องทำตามความฝันให้เด็กๆหน่อยสิ
โอ้โห นี่จะบอกว่าไอ้ของนี่นะหนักมากเลยเอากายลองยกดูดิ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะจัดเลย
เราเอามากางกับพื้นก่อน
เออใช่
จัดไป เยอะจริงๆเอางี้เนื่องจากว่า
ว้าว
เด็กๆยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะให้เขาคุยกันก่อนเพื่อเขาให้เขาวางแผนว่าเขาจะเอาอะไรไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วระหว่างนี้ตู้เย็นเก่าอ่ะมันค่อนข้างสกปรก
ปะ
เดี๋ยวทีมนี้เรียงส่วนทีมนี้เดี๋ยวทำความสะอาด
เดี๋ยวจะทำความ
โละ
ให้
สะอาด
เดี๋ยวไปโละก่อน
โอ้โห
เน่าสุดๆโอ้มาม่ากินไหมเนี่ยเสียดาย
ป้าเอาถ่านนี้ไปล้างไป เคลือบ
อันนี้สร้างดึกดำบรรพ์อะไรหรือเปล่าครับ
นั่นสิดูสิโอ้ยมันเช็ดไม่ออกเลยนะเนี่ย
กายขนมเป็นไงบ้างเยอะไหมกายมีอะไรบ้าง
เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะแบบโอ้โห สุดยอด
เป็นไงหม่าม้าซื้อมาทำได้ดีไหม
ดีมาก
หมาม้าเอาเข้ามาในบ้านได้ไง
อุ้ยแต่ขนมน่าทานเยอะมากเลยนะกาย
หลังจากนี้ตู้เย็นเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
เนี่ยไฮจีนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาแถมมาของซูเปอร์จะเอาไอ้ยีนไปอยู่ในตู้เย็นทำไม
เอาเขาโชว์ด้วย ใช่เอาไปกินไง
อุ้ยเลอะเทอะ
มาดูทางพี่แอนนี่ตอนนี้ล้างออกยังครับตรงนี้
โอ้สบาย
ชั้นล่างนี่เราจะเอาของเก่าออกก่อนแล้วกันเนาะอันไหนที่เป็นของที่แบบน่าจะเอาไปไว้อยู่ข้างในก็จะเอาไปวางกับของเด็กๆด้วย
ถ้าอันไหนไม่เหมาะนะ เราก็จะเอาออกเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์
ไม่อะไรที่มันมีประโยชน์อ่ะเราจะเอาออกให้หมดแล้วเราก็จะใส่ของที่ไม่มีประโยชน์เข้าไป
ฮะ ดีดีดี
เราจะมาเช็ดตู้เย็นสกปรกมาก
ตู้เย็นสวยไหม
ถ้ามันไม่สกปรกมันก็ได้
จริงๆตู้เย็นนี่สวยสุดก็คือตอนไม่มีของเลยเลยนะกายรู้ป่ะ
อืมใช่
ถ้ามันสวยมากก็แต่งงานกับตู้เย็นเลยดิ
เออน่าสนใจกายแต่งงานเลย
นี่ใช่ป้าป้าจะบอกไว้นะตู้เย็นก็เหมือนเมียนั่นแหละ
ทำไมครับ
เวลาเราร้อนๆเปิดตู้เย็นเป็นไง
สบาย
เย็นนะตู้เย็นบางอันนะ
ไม่ ปากแดงสิครับ
สวยก็สวยนะบางตู้เย็นก็อ้วนนะเอาอะไรเนี่ยเปรียบเปยคือไปร้อนตัวอะไร
หุบปากไปเลยหุบปากไปเลยเดี๋ยวจะโดนยัดอยู่ในตู้เย็นเนี่ย
อุ้ยหมดอารมณ์ อุ้ย
เสร็จหรือยัง
แป๊บนึงข้างในมัน
อุ้ย
รอบข้างตู้เย็นสกปรกโสโครกที่สุดอะ
ชักช้าแต่ว่าจริงๆย้ายมา2 ปีครึ่งยังไม่เคยเช็ดตู้เย็นจริงจังขนาดนี้
อันนี้คือมหกรรมล้างตู้เย็นครั้งยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ
จริงอ่ะไปน่าจะเสร็จแล้วล่ะ
อ่ะเราจะมาเริ่มจัดของเข้าตู้เย็นเลยละกันนะคะมา
จะวางแผนยังไงบ้างเกส
ก็จะเริ่มเรียงจากน้ำก่อนนะคะเพราะว่าน้ำมันเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆถูกปะมันก็จะแบบเอาอย่างอื่นมันเป็นของเล็กๆมันสามารถยัดแซมเข้าไปได้เพราะฉะนั้นเราจะเอาพวกชิ้นใหญ่ๆลงไปก่อนนะคะก็คือพวกน้ำเอาน้ำเปล่ามาก่อนแล้วกันเห็นขวดนี้น้ำเปล่านะคะคือขวดใส่น้ำเฉยๆนะ
มันเหมือนวอก้า
แค่มันเก๋แบบมันไม่เหมือนใคร
เหมือนวอก้านะอันนั้นขวดวอก้าขวดเฉยๆใช่ไหม
ใช่ขวดเฉยๆ
ขวด
วันไหนป๊าป๊าจะลองเอาวอก้ามาแกล้งใส่จริงๆนะทุกคนกินใช่ไหม
ไม่ใช่เบียร์จริง
แล้วมาคิดดูนะปกติอะหนูเป็นคนกินน้ำถ้าแบบ
ป้า ถ้าหนูพ่นใส่เพย์ไฟป้าไม่โกรธหนูนะ
คือปกติอะกินน้ำน้อยแต่ว่าถ้าจะกินน้ำตรงนี้จริงๆคือหิวมากๆก็คือจะกระดกเข้าไปเลยแล้วถ้าป๊าป๊าเอาอะไรมาใส่แทนหนูคงแบบ
ไม่ที่ใช้ขวดเพราะว่ามันขวดมันเย็นเก็บความเย็นดีน้ำชื่นใจ
ละก็บอกไปดีว่าพี่กินเหล้าบ่อย
อันเนี้ยขวด2ขวดเนี้ยใช้เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะคิดดูเยอะไปเยอะ
มาเราจะมายัดน้ำ vitamin water นะคะยัดเข้าไปก่อนเพราะว่าขวดมันสวยนะคะเราก็เลยเอาไว้ตรงนี้ชั้นต่อไปนะคะจะเป็นชั้นน้ำอัดลมนั่นเองเนาะอย่างแรกที่เราจะใส่ก็คือเป็น
อ่า
root beer นะคะอันนี้แล้วก็
รูเบียร์นี่ กินแล้วเมาไหมเกส
root beer มันคือมันไม่ใช่เบียร์
มันคือน้ำอัดลมบอกเขาไปสิ
เออใช่
เรียบร้อยนะคะชั้นน้ำอัดลมต่อไปเราจะมาจัดช่องนี้แล้วกันจะเป็นพวกแบบขนมแพ็คเล็กๆอะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะช็อกโกแลตพิมพ์มา
เออ
อ่ะเราก็จะโรยพวกช็อกโกแลตซองเล็กๆเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะเอลฟี่นะคะดูเยอะมากนะคะ แค่นั้นช็อกโกแลตข้างบนนะคะสุดยอดมากคือไม่เคยเห็นตู้เย็นเราแบบเรียบร้อยขนาดเนี้ยแบบปกติมันก็โอ้ยมีอะไรโยนโยนโยนเข้าไปนะคะ
เก๋เลยชอบเปิดตู้เย็นแล้วมาหันหน้ามาบอกมาว่ามาม่าทำไมตู้เย็นเราแบบว่า
ไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรเลยแบบนี้เป็นยังไงวันนี้จัดให้ตามฝัน
ให้ตามคำขอ
เพื่อนๆต้องเป็นคือแบบกลับบ้านมาใช่ไหมมันก็จะต้องมาหาตู้เย็นแล้วหาอะไรสดชื่นสดชื่นกินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีค่ะมันมีแต่อะไรเดิมๆซ้ำๆซึ่งแบบอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่เราชอบกินแล้วกลับบ้านมาเปิดเจออย่างเงี้ย ชุ่มฉ่ำหัวใจ
ชุ่มฉ่ำหัวใจแต่เดี๋ยวมาม่ามีอะไรจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมาม่าจ่ายไปประมาณ 1,800 บาทนะคะเดี๋ยวจะทยอยหักค่าขนมเด็กๆทีละงวดทีละงวด
เฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมทำ
โอเค you know
นะฮะเกิดเลย ต่อไปเรามาเริ่มที่เจเล่
นี่เรามีทั้งซีวิตและเจเล่นะคะ
นู่นตรงนู้นเลยข้างล่าง
เราจะวางไว้ชั้นไหนครับ
เราจะเรียงเอาไว้ข้างในสุดนะคะเพราะว่ามันเป็นของที่หนักแล้วก็มันเป็นพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยนับว่าเป็นเยลลี่แต่ว่ามันก็เป็นน้ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ข้างล่างสุดเลย อ่ะ มัน เป็นเย็นน้ำเป็นน้ำเย็น
เกสเขาพูดอะไรอ่ะ
นั่นสิเหนื่อยอยู่พอควรนะคะ
น้ำเย็น
ไปถึงเหนือกับการจัดตู้เย็น
ทีนี้เรา เหนื่อยกับกาย
เอา
เหนื่อยกับน้องตัวเองมากนะคะอ่ะงั้นเราก็จะเรียงเข้าไปนะคะมีทั้งซีวิตและก็เจลลี่บิวตี้นี่เรียงเข้าไปมันก็จะได้แบบ
เอา
feel อย่างเงี้ยเห็นปะมันคือแบบดีนะคะ
เกลียดการจือปากของแกมาก
ดี
ใครมีอะไรมาตีปากแกหน่อยดิ
เดี๋ยวเป็นมีไม่เอายัดเข้าไปต่อนะคะเรียงไปอีกแถวตู้เย็นอย่างนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือมันสวยสะอาดตาแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจแต่ข้อเสียคือน้ำหนักเราจะพรึบขึ้น
ยูลองบวกแคลอรี่ทั้งหมดสิคะ
เห็นไหมอันนี้มันก็จะมีความแบบชมพูน่ารักอะไรอย่างงี้มีเม็ดๆข้างในทำไมอันนี้มันเป็นชั้นที่ถูกลืมอะไม่ค่อยสังเกตตู้นี้เท่าไหร่เลยมาผลไม้เข้ามาวัน
เฮ้ย เลคอนพับอะไรพวกนี้ก็คือเอาแช่ตู้เย็นด้วยเหรอ
ถูกเธอไม่รู้หรอว่าการเอาขนมก๊อบแก๊บกอบแกบพวกเนี้ยใส่ตู้เย็นแล้วมันจะทำให้ความอร่อยเพิ่มขึ้น
จริงเหรอผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย
จริงลองดูเซ
ปกติผมลองแต่เบนโตะแช่ตู้เย็น
คือจะบอกว่าปกติจะเห็นว่าแม่แอนไม่ค่อยกินอะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันมีความฝังใจตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเราเอ๊ะแบบนี้เหมือนกันว่าใครบ้านไหนวะเอาขนมเข้าตู้เย็นแบบนี้ยิ่งเป็นขนมซองๆกรอบๆแต่พอดีไปค้างบ้านญาติตอนเด็กๆลูกพี่ลูกน้องอ่ะคือเขาทำอย่างนี้ตลอดแล้วเราก็หยิบมากินอร่อยมากแล้วความลับนี้ไม่เคยบอกใครจนวันนี้แหละลองดูมันอร่อยมันชุ่มฉ่ำหัวใจมากยิ่งขึ้น
อ่ะ
ระหว่างที่มามาเมานะคะเราก็ได้ทำการยัดผลไม้ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอา
มันเย็น เอาอะไรที่มันมีประโยชน์ใส่เข้าไปหน่อย
เนี่ย ชาเข้าไปอยู่ข้างล่างนะคะแล้วมันก็เรียงออกมาสวยพอดีนี่เรามาแกะอันนี้ดีกว่าเป็นซีวิตแบบกล่องนะคะ
มาหัวเราะเลย
กินไอ้นี่นั่งแกะกินรังนกนี่เอาแก้วมาเนี่ยตกใจ เขากินรังนกไงเราจับเลี้ยงมาแลกขอบคุณนะ
กินแบบแอบเหลือขวดสุดท้ายแอบกินไม่บอกใครวิธีมาแบบสะกิดแบบนี้แล้วขวดแก้วเย็นมากไง
มันรู้สึกผิดไงนี่มันแอบกินอยู่ นี่ไหนไม่ดี
จับผิดได้ตลอดเลยอ่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะมันจะมีพวกแบบช็อกโกแลตซองๆที่ว่ามันเหลือน้อยแล้วนะคะเราก็จะโยนเข้าไป นี่แล้วกัน
มีอย่างอื่นอีกไหมเกส
มีอีกดิมันจะหมดแค่นี้ได้ยังไงนะคะ
นี่มีเต็มเลยเนี่ย
ควรจะเอาน้ำใส่เข้าไปให้หมดก่อน นี่ตรงนี้เป็นช่องน้ำแล้วกันนะคะอันนี้ค่ะเอ้ยอันนี้อะไรแบบ
เอานี่ไปด้วยชาเจ้าหลงนะไม่ใช่เบียร์นะ
นี่ไม่จบกับเบียร์ง่ายๆนะคนเนี้ย
เอาก็มันเหมือนน่ะ
เหมือนตรงไหน
เนี่ยป๋องเบียร์
มันป่องเบียร์ตรงไหนแก
เนี่ย
งมงายอ่ะกายเป็นคนอย่างนี้เหรอ
ปิด
เลอะเทอะเนาะน้องแกใช่ไหมเกด
เอาก็ใช่ไหมป๊าป๊าเขาสอนมาอย่างนี้เหรอกัน
ฟ้ามี เอาฟ้า
อ้าวเฮ้ยทำไมมาโยนตรงนี้
<laughs>
ฟ้าเคยมีป่องเบียร์แบบนี้เราให้พี่ไอไปอ่ะพี่ไอไม่รู้เหรอตอนที่แพ้ 5-0 นะ
<laughs> ตอนที่แมนยูแพ้ 5-0 น่ะเหรอ
พี่อินครับว่างไหมครับมาถือกล้องให้หน่อยครับ
รางวัลปลอบใจ ฮะทำไม
จะต่อยกับกายนี่แหละ
ตรงนี้ยังมีช็อกโกแลตอยู่นะคะโยนเข้าไปในช่องนี้
เกสพี่ว่าเอาแก้วเอาเจเล่ที่เป็นถ้วยอะวางเป็นแถวยาวดีกว่าไหมสองแถวมันน่าจะดีกว่าการที่แบบวางขวางไหม เออมันจะดูสวยกว่าไหม
เอามาฝั่งนี้ดีกว่าค่ะเจเล่มันสวยทุกคน
มีอะไรสวยกว่าเจเล่ไหมเกส
ไรนิดนึงไม่โอ้ไม่ไปไกลๆไป
อย่างต่อไปคิดแคทนะคะคิดแคทใส่ตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ช่องข้างบนนั่นเองเนาะ
แต่ไม่แกะซองแกะซองหน่อยเหรอแกะระวังเรียงสวยๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้เหรอ
เจ็บปะนะไม่
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมมันจะสวยกว่า
อ่ะเราจะยัดพวกกล่องๆเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะเป็นแบบมันจะได้แบบสวยๆอะไรอย่างนี้นี่อ่ะไม่เคยเห็นตู้เย็นแบบอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้มานานมาก
ซึ่งเกสชอบไหมคะ
แน่นอนว่าต้องชอบใครเห็นอะไรที่แบบสิ่งที่มันไม่เคยเป็นแล้วมันเป็นแล้วมันดีขึ้นอ่ะมันก็ต้องภูมิใจถูกไหมว่าแบบตู้เย็นเราแบบมันเต็มอย่างเงี้ยมันแบบภูมิใจ
อ้าว my god
เฮ้ยอย่างต่อไปมันมีชีสอยู่ด้วยแต่ว่าเนี้ยคือตอนแรก
ทำไมมันหายไปเยอะขนาดนี้เนี่ย
ซื้อมาลองแล้วแบบรู้สึกว่ามันเลี่ยนอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีคนกินขนาดนั้นนะคะอ่ะโยนขึ้นไปข้างบนเอ้ยมีอันนี้อีกอันนึงอ่ะแต่ว่า
คืออะไรเกส
คล้ายๆ M&M อ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันคือเหมือนแบบเป็น
มันคือ
กล่องเนี้ยเรามาย้ายเอลฟี่ขึ้นไปข้างบนดีกว่านี่
วางในนี้เหรอเกส โอเค
มันก็จะยัดพวกแบบว่าชิ้นๆเอาไว้ตรงนี้นะคะมันจะหยิบง่ายแล้วก็ทำให้อยากหยิบมากกว่าที่มันเข้าไปอยู่ในนี้
เฮ้ยดูสวยนะ
อุ้ยอันเนี้ยอย่างนี้ดีกว่า วางโชว์นี่อย่างเงี้ย
สวย
เออให้มันแบบดูน่ากินหน่อยนะ
หน้าเสวยหน่อย
นี่อันนี้มันเยอะมากนะ
เดี๋ยวดูโอริโอดิ
ทันแทน
พี่อินครับ
มัน เหลือ
ครับ
มีคอร์สประกันหมูไหมครับ
ทำไมครับ
ประกันตรวจน้ำตาลในเลือดเนี่ยครับ
จะมีประกันไปทำไมเพราะว่าอันนี้มันคือโควต้าทั้งปี
ทำไมคะ เดี๋ยวโควต้าทั้ง
ปี
ไม่ใช่ทั้งเดือน
ทั้งปี
ทั้งปีกินทั้งปีได้เท่านี้
ถ้าหมดอยากซื้อก็ซื้อเอาเอง
ตามคำขอมานะคะขนมกรุบกรอบในตู้เย็นนี่มันมีที่อยู่แบบว่า
นี่เดี๋ยวตอนเปิดงานนะเดี๋ยวให้เกณฑ์เป็นคนเปิดเกณฑ์นอนอยู่คือนี่เรารอเกณฑ์นอนก่อนแล้วเราถึงมาจัดนะถ้าเกณฑ์ตื่นเมื่อไหร่นะแล้วมันเห็นอย่างนี้นะ
แล้วทำไม
มันจะจัดไม่เสร็จ
มือไม้มันจะ และมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นว่าเดี๋ยวเนี่ยให้เกณฑ์เอามาเปิดตู้เย็นแล้วดู react ของเกณฑ์นะ
อ่ะชั้นล่างเสร็จแล้วนะคะเราจะมาจัดชั้นบนแล้วกันเนาะ
เกสจะวางอะไรครับ
จะวางเป็นพวกปีโป้กับไอติมต่างๆนะคะนี่เราเอาแบบสีสันออกมาไว้ข้างนอกดีกว่า
ไม่วางไว้ข้างบนเหรอ
เรามีบิสซาดเยอะมากค่ะ
พี่ว่าปีศาจเรียงจากใหญ่ไปเล็กไหมแบบใหญ่อยู่ข้างในเล็กอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นแหละระหว่างนี้เราก็มาเริ่มเรียงปีโป้
เดี๋ยวนะ
มาเป็นคริสต์มาสเลยอะ
ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีที่ไม่ค่อยมีวางอะไรแล้ววางนี้เลยดีกว่า
มาเป็นคริสต์มาสเลยอะ
ปีโป้สีมันยังไม่เยอะอะแกะห่อได้ไหม
แกะได้เลย
นี
สีม่ว่งอ๋อมีสี
ไหนอุ้ยนี่มันสวรรค์ของเด็กเลยนี่นา
สุดเยอะนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะชิ้นสุดท้ายของตู้เย็นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมเต็มๆกันอีกทีดีกว่าค่ะว่ามันสวยงามแค่ไหนนะคะ เอ้ย
ตอนนี้น้องเกดตื่นแล้วเราจะให้ท่านประธานไปเปิดตู้เย็นนะฮะในนี้นะมีอะไรอะลองดูดิ
แทมทะละแลมแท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 
โอ้ โห
ม
มาถึงคว้า N&M ก่อนเลยโอ้โห โอ้โห มีอีกไหมดูสิเอาอะไรอีกอะโอ้โห
โอ้เอาอันนี้ด้วย
โอ้โหเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก โอ้โห เอาอันนี้อีก ดีไหมตู้เย็นใหม่ดีไหมดีเหรอชอบอันไหนชอบแบบนี้เหรอ
ดีเหรอ เกณฑ์ชอบแบบนี้ที่สุดเลย
อ่ะโอเคก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปแบบนี้นะหรือชอบตู้เย็นในฝันแบบนี้นะคะหรือว่าใครมีของตัวเองอวดนะคะถ่ายคลิปมาแปะลิงก์หน่อย
ในฝัน ใช่ใช่
อยากรู้บ้างนะโอเคพอคลิปต่อๆไปแล้วหน้าเราก็จะบวมขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
โอเคหวังว่าถูกใจทุกคนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย